เก้า ข้อนะคะ อัปเกรดจากการเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่า เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเลอค่ามหาราณีนะคะ ผู้ชายจะไม่มีวันหลอกคุณอีกต่อไปนะคะ เก้า ข้อนี้มันเป็นเรื่องของการที่ผู้ชายเนี่ย ถ้าเขาหลอกคุณได้ในเรื่องนี้แล้วคุณหัวอ่อนน่ะ คุณตายแน่นอนค่ะ คุณไร้ค่าแน่นอน ผู้ชายดูถูกคุณแน่นอน มาดูกันค่ะ แล้วคุณอย่าหาทำแบบนี้อีกนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิง last minute ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ยอมรับการแบบว่าผู้ชายจะมาหาหรืออะไรก็แล้วแต่ในนาทีสุดท้ายค่ะ ก็เหมือนกับว่าคนที่สำคัญของเขาอะปฏิเสธเขาหรือไม่ว่าง เขาก็เลยมานัดคุณ เขาก็เลยมาเจอคุณนะคะ คือคุณเป็นตัวสำรองเท่านั้นเองอะไรเงี้ยประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยการที่คุณเป็นผู้หญิงที่ว่าแบบเขาโทรมาคุณว่างเสมอ เขามาหาคุณคุณว่างเสมอแบบนาทีสุดท้ายหรือว่าชั่วโมงถัดไปเขาจะมาหาอันเนี้ยไม่น่ารัก เขาควรนัดคุณล่วงหน้า เขาควรที่จะ plan กับคุณล่วงหน้าที่จะเจอคุณไม่ใช่ปุบปับแล้วมาเจอคุณ อันนี้ไม่น่ารักนะคะ ข้อสองนะคะ ผู้ชายไม่ได้รักคุณผ่านคำพูดของเขา ผู้ชายรักคุณผ่าน การกระทำของเขาวงเล็บกระเป๋าเงินค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายไม่ดูแลคุณนะคะ ไม่แบบว่า action ใส่ใจคุณเปย์คุณก็ next นะคะ ข้อสามนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเขามากเกินไปอ่ะ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเขาในหัวตลอดเวลา แต่ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงมหาราณีเขาจะไม่สนใจผู้ชาย ถ้าเกิดว่าผู้ชายออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็โฟกัสตัวเอง อำนาจของเขาอยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่ผู้ชาย ดังนั้นเราจะไม่ขายวิญญาณให้ผู้ชาย เราจะโฟกัสที่ตัวเอง ต่อให้ผู้ชายมาไม่มา เราก็มีความสุขค่ะ ข้อสี่นะคะ ยิ่งคุณทำตัวเป็นผู้ชายมากเท่าไหร่ มีความเป็นผู้ชายมากเท่าไหร่ ผู้ชายของคุณเขาจะมีความเป็นผู้ชายน้อยลงเท่านั้น เจ็บปวดไหมคะ ก็คือหมายความว่าผู้ชายเขาเนี่ยจะไม่อยากแสดงออกในความเป็นผู้ชาย เพราะว่าคุณแมนมาก คุณสตรองมาก คุณเป็นหัวหน้า คุณนำเขาตลอดเวลา แล้ว แล้วเขาจะรู้สึกว่าทำไมต้องมีเขาในเมื่อคุณทำเองทุกอย่างแล้ว ดังนั้นผู้ชายอ่ะเขาอยากดูแลคุณ support คุณ เพราะว่าคุณมีความเป็นผู้หญิงมีความน่ารักนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยมาก แสดงว่าคุณมีความเป็นผู้ชายมากๆ คุณไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงเลย โอเคป่ะคะ ข้อห้านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยอมให้เขาดูถูกคุณเอาเปรียบคุณหรือว่าทำร้ายคุณนะคะ แล้วคุณเปิดโอกาสให้เขาทำแบบนี้ แล้วคุณก็ให้อภัยเขาตลอดเวลา แสดงว่าเขาก็จะทำสิ่งนี้ให้คุณเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ล้ำเส้นได้ เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเอาเปรียบได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงที่รักตัวเอง เราจะไม่ยอมอะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้ามีครั้งแรกก็มีครั้งที่สองนะคะ ข้อหกนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่มี mindset หรือความคิดแบบผู้ชายอุปถัมภ์หรือ provider ที่ดูแลผู้หญิงก็ไม่เอาค่ะ เสียเวลา เพราะว่าผู้ชายเปลี่ยนยากมาก ดังนั้นเนี่ยเราต้องการผู้ชายที่เขาดูแลเรา support เรานะคะ ถ้าดูแลเราไม่ได้ก็ ไม่อยู่ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ผู้ชายเขาฉลาดเขาไม่ได้โง่นะคะ เขารู้วิธีการจะดูแลผู้หญิง ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นวางตัวเป็นวางตัวดี เขาก็ดูแลผู้หญิงคนนี้ดี แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นวางตัวราคาถูก วางตัวแบบว่าง่ายๆ เขาก็จะรู้ว่าเกรดผู้หญิงเป็นแบบไหน ดังนั้นผู้ชายไม่ได้โง่ค่ะ บางทีเนี่ยผู้ชายปฏิบัติตัวกับคุณ เท่าๆกับที่คุณวางตัวนั่นแหละค่ะ ข้อแปดนะคะ อย่าเชื่อผู้ชายที่บอกว่าเขางานยุ่งเขาไม่ว่างอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ เขาไม่ได้ยุ่งค่ะ เขาแค่ไม่ได้มีเวลาให้คุณ เขาไม่ได้อยากใส่ใจคุณขนาดนั้นนะคะ เขาไม่ได้ยุ่งค่ะ เขามีเวลาให้กับผู้หญิงคนอื่นค่ะ ไม่ได้มีเวลาให้คุณค่ะ พักก่อนค่ะสาว ข้อเก้านะคะ เตือนสติและจำเอาไว้ค่ะ ถ้าผู้ชายคนนี้เขาไม่สามารถเปย์คุณ support คุณหรือดูแลคุณได้ ผู้ชายคนใหม่เขาดูแลคุณได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเชิดค่ะ แล้วเดินออกค่ะ ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ พักก่อนค่ะนี่คือ เก้า ข้อที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่ามหาราณีนะคะ แล้วก็ผู้ชายจะดูแลคุณดี ให้เกียรติคุณและคุณจะไม่โดนหลอกอีกต่อไปนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะได้เวอร์ชั่นเต็มที่เป็นผู้หญิงเลอค่ามหาราณีวางตัวเป็นนะคะ คุณมาเรียนคลาสนี้เลยค่ะ คลาสนี้ที่ชื่อว่าจิตมหาราณีสั่งผู้ชายเป็นทาสรัก ผู้ชายจะดูแลคุณดี และก็ทำให้คุณมี mindset ที่อุดมสมบูรณ์ ให้ผู้ชาย treat คุณเป็นทาสรักให้กับคุณซึ่งบางทีผู้หญิงบางคนอาจจะสวยมาก แต่วางตัวไม่เป็น คลาสนี้เมย์บอกเลยนะ เมย์ไม่กลัวคนสวย เมย์กลัวคนที่อะไร วางตัวเป็น นี่คือคลาสที่เป็นแบบตกผลึกมากๆ มีทั้งหมด สิบแปด คลิปจุกๆ ให้คุณแบบไป train ในเรื่องของ mindset การเป็นผู้หญิงเลอค่ามหาราณี ในคลาสนี้ค่ะ จิตมหาราณีสั่งผู้ชายเป็นทาสรักค่ะแล้วเจอกันในคลาสนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับ ห้า คนเท่านั้นค่ะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ